สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ ตอนบ่ายพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนยามบ่าย มื้อนี้บ่มีฟ้าบ่มีฝนจ้ะ ทุกมื้อนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แม่น้องไผ่ก็อยู่สวนจ้ะ ปลูกผักมื้อนี้ เฮ็ดสวนใหม่จ้ะ ทางหลังน้ำมันท่วม ก็เลยเปลี่ยนขึ้นมาอยู่ทางหน้าบ้านบัดนี้ นี่จ้ะ อันนี้ผักสะระแหน่กำลังงามเด้อพี่น้อง ผักบุ้งนี่งามแล้วจ้ะ สิเก็บผักบุ้งไปผัด ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะพี่น้อง อันนี้ผักแพวนี่จ้ะ กำลังงาม ป้าจันเอาให้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักหุ่งเตี้ย <laughs> โอ้ บักหุ่งอันที่แม่น้องไผ่สั่งมาจ้ะ นี่กำลังงาม อันตอนสั่งมาก็ต้นท่อเข็มคือบ่าวแอร์ลาวว่าน่ะ บ่าวแอร์ก็จ่มให้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังขึ้นงาม มีทั้งหมดห้าต้น พุ้นทางพุ้นจ้ะ อันนี้บักเขือแม่น้องไผ่เก็บเอาอยู่แถวอันรอบบ้านนี่แหละ มันขึ้น อันนี้สองต้นจ้ะนี่ งามขึ้นอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ก็บ่ตายจ้ะ ต้นน้อยๆหนึ่งก็ยังรอดอยู่นี่ อันนี้ต้นบักพริกจ้ะ กำลังเป็นหน่วย อันมันเกิดอยู่เลาะข้างบ้านก็เลยเอามาฝังไว้นี่ ผักอีตู่บ่ขึ้นปานใดจ้ะ ผักหอม ผักหอมนี่หญ้าท่วม มื้อนี้ไปตลาดมาจ้ะ บ่พ้นบักหุ่งอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ <laughs> บักหุ่งพันธุ์เตี้ย คือเก่านี่ล่ะ แม่น้องไผ่ว่าปลูกแล้วคราวเดียวมันก็เป็นหน่วย ก็เลยซื้อมาอีกจ้ะ ซื้อมาจากตลาดเชียงคานนี่ล่ะ ทางนั้นเป็นผักกะแยง ป้าจันเพิ่นเอาให้ อันนี้บักพริกจ้ะ บักพริกหยวกกับบักพริก อันพริกกะเหรี่ยงเพิ่นเอิ้น ซื้อมาสิปลูกจ้ะ พุ้นขุดหลุมไว้แล้วทางนอก ทางนี้ก็เขือนี่ก็จักพันธุ์ใดจ้ะ เพราะว่าหลกมาแถวเลาะข้างเฮือนนี่ล่ะ มันเกิดขึ้นมาก็หลกมาปลูกไว้เนาะพี่น้อง ปลูกบักหุ่งเตี้ยนำกันจ้ะ บ่าวแอว่าซื้อเป็นแต่บักหุ่งติพะนะ ซื้อต้นทุเรียนมาปลูกก็บ่รอดพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องไผ่ก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใด ไปๆมาๆ แต่ว่าบักหุ่งนี่บ่เป็นหยัง รอด เดี๋ยวสิซื้อต้นนั้นบักลองกองลางสาดมาปลูกอยู่จ้ะ ทุเรียนนี่คือสิบ่ปลูกแล้วล่ะ เพราะว่าปลูกดู๋แล้วมันบ่รอด แล้วแม่น้องไผ่สิลงบักอันหุ่งก่อนจ้ะ แล้วก็ลงบักพริก สี่ต้นนี่50 บาทจ้ะ บ่แม่นอันนี้มันติดกันมาแหมพี่น้อง แม่น้องไผ่ก็เลยเอานี่ที่มาแยกออกจ้ะ หรือว่ามันเป็นแฝดกัน ฮะ มันแฝดบ่ โอ้ ออกอยู่พี่น้อง ออกฮากออกอยู่ เนาะ ที่จริงมันติดกันมาจ้ะ นี่ใครอยู่ได้ฮากอยู่ เนาะ บ่เป็นหยัง ปลูกแบบนี้ก็ได้ ดินลงก่อน มื้อนี้มันวันที่ 25 สิงหาจ้ะ จำซอยแม่น้องไผ่แหน่เด้อ ว่ามันสิเป็นหน่วยมื้อใด มื้อนี้วันที่ 25 สิงหาจ้ะ คลิปออกช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แม่น้องไผ่ถ่ายไว้ล่วงหน้าจ้ะ นี่เรียบร้อยละ ตัวนี้มาลงที่ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เก็บเอาผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งไปผัด โอ้ น้ำมันหอยหมดบัดใด เก็บไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้เนาะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ปลาปากบ่าวแอ ตั้งไฟปิ้งปลาจ้ะ กระโปยางแตกบ่าวแอ เอามาอ่อยไฟจ้ะ ติดง่ายคือกัน ไม้ย่าง ปิ้งปลาปากตำบักหุ่งจ้ะ กินแลง โอ้ ฮ้อนคักพี่น้อง เหงื่อเด้ เปียก เสียหญ้าพร้อมจ้ะ อุ่นข้าวเป็นถ่านแล้วจั่งสิปิ้งปลา ติดง่ายอยู่ดอก ติดง่ายติดไวจ้ะ ด้นใหญ่โพดบ่ ใส่ไปโลด เอากระทะฮ้างฮองก่อนจ้ะ เพราะว่าไม้ย่างมันลุกเร็ว ลุกแฮง คือเสียงรถบ่าวแอ แต่ว่าบ่มาเร็วปานใดหรอกนะ ฝนฮ้องก็หยุดมื้อนี้ล่ะจ้ะ ทุกมื้อก็มืดครึ้มมาก บรรยากาศหลังบ้านจ้ะ ต้นมะเขือแม่น้องไผ่ ต้นสูงแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยมีจ้ะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เอาหยังฉีดจั่งสิเป็นดอกเป็นหน่วย ก็มีแหน่อยู่ หั้งบ่หลาย อุ่นข้าวจ้ะ ข้าวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งปิ้งปลานะ นี่จ้ะ ปลา ยัดตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ปิ้ง ข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะ เกลือใส่หลายๆ เค็มๆจักหน่อย เราบ่ได้กินหนังจ้ะ กินทั้งในมัน ปิ้งปลาใหม่ๆสดๆ บ่าวแอร์ได้ขึ้นมามื้อเช้าจ้ะ ได้สองตัว ตัวหนึ่งแม่น้องไผ่เอาไปฝากอันแม่น้องนุ่นไปขายจ้ะ ขายพอได้เงินใช้ <laughs> ถ่านเอาไว้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเด้อแม่ม่วนน่ะ <laughs> กินปิ้งปลาใหม่ๆสดๆ ชวนมาเที่ยวก็บ่มาพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องเคยกินบักข่อบ่จ้ะ กินกับข้าว บักข่อเขียว ทางบ้านแม่น้องไผ่บ่มีดอก แต่ว่าทางเมืองเลยนี่เพิ่นฮู้จักหมดแล้ว <laughs> ตอนมาอยู่ใหม่ๆ เพิ่นว่ากินข้าวกับบักข่อ กินจั่งใดบักข่อพะนะ นี่ พี่น้อง เพิ่นปอกแล้วก็แช่น้ำเกลือ นี่ในมัน มันสิออกมันๆจ้ะ เพราะว่าแช่ ปอกอันนั่นแล้วก็แช่น้ำอุ่นกับเกลือ บ่ายข้าว น้องหมิวเอามาให้จ้ะนี่ แซ่บเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อจ้ะ กินแล้วสิติดใจ คือแม่น้องไผ่ <laughs> แต่ว่าใหม่ๆก็บ่แซ่บจ้ะ กินไปกินมาเลยกินแซ่บ ปลาแม่น้องไผ่ใหญ่ขึ้นที่สูงแล้วจ้ะ ย่างไฟอ่อนๆมาหาบักฮุ่งก่อนจ้ะ เอาต้นใดดี สิหาบักฮุ่งเหิม ต้นใดเหิมซั่นเดะ ต้นนี้เหิมบ่พี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งบักฮุ่งเตี้ยแม่น้องไผ่ หน่วยนี้มันสิเหิมบ่ เอ้า เหิมบ่เหิมก็ลองเบิ่ง คือสิบ่เหิมเนาะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ นี่ หน่วยดกคือกัน ไปเบิ่งต้นนั้น บักฮุ่งประตูจ้ะ หรือว่าหน่วยนี้สิเหิมกว่าเนาะพี่น้องนี่ เอาหน่วยนี้นี่ คือสิแก่กว่า สองหน่วยแล้ว หาบักเอิก เอิกบ่ทันได้สุก นี่ต้นนี้บ่าวแอปลูกพี่น้อง ต้นนั้นก็บ่าวแอปลูก เป็นหน่วยเดียว อ๋อ นกท้วงหยัง โอ้ บักเอิกหน่วยน้อย นกคือท้วงหยังแซวๆแท้ ต้นนี้บักเอิกใหญ่จ้ะนี่ บักเอิกใหญ่ บักถั่วพูแม่น้องไผ่มันขึ้นต้นมะขาม บ่ทันเป็นหน่วยอยู่จ้ะ เสียงบ่าวแอมาแล้ว
โอ้ยไม่ยังเนาะก็ยกกล้องใส่กันทีวีทีวีเนาะ
มานบ่
สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ คนหาปลานะพี่น้อง มันสิมันอยู่ได้ตัวหนึ่งอยู่เหือกมองกำผ้าน้อยปาดผู้ใดแท้
มาเบิ่งปลากำพร้าบ่าวแอ
เออใครตัวได้มองห่าง
มองห่างกันพี่น้อง เอ้า ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ล่ะ ปลากำพร้า โอ้ กำพร้าตัวใหญ่ปานนี้พี่น้อง โลอยู่ดอก โลกว่าพุ่นล่ะนี่ ทางนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่าวแอสิไปซอยลุงใหญ่กรีดยางก่อน บ่ได้เว้ากับเจ้า เว้ากับพี่น้องอยู่
ผมบ่ดีเนาะว่าบ่ได้ยินหยังอีกแล้วก็
ได้บักฮุ่งเฮิมจ้ะ ได้อยู่ต้นนี่ ปิดสองหน่วยเลย โอ้หอมปลาแล้วพี่น้อง ตัวบ่าวแอได้มาวังหันว่าแม่นโลหน่อยๆเกือบ2 โลเลยจ้ะ โล8 ขีด บักฮุ่งกับฝานไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ มื้อนี้สิตำใส่บักกอก ไปเบิ่งปลาเฮาทางนี้ เริ่มใหญ่ลงเรื่อยๆแล้ว โอ้โหหอมแล้วจ้ะ ปลาก็สุกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ รอบ่าวแอก่อน อาบน้ำแล้วเด้อบัดนี้ตำบักหุ่งจ้ะ บ่าวแอบ่อยู่บ่าวแอไปกรีดยางซอยลุงใหญ่ของบ่าวแอกรีดเมื่อคืนนี่จ้ะตำบักหุ่งเผ็ดจักหน่อยบ่าวแอว่าคันหิวก็กินก่อนก็ได้เด้อพะนะมื้อนี้ตำใส่บักกอกจ้ะหลานเก็บมาให้ใส่ไปสองหน่วยเลยค่ำมาแม่น้องไผก็สิเข้าบ้านจ้ะชูรสปลาแดกสีนัวๆจักหน่อยน้ำปลาจ้ะนิดหน่อยนัวโอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้องกุ้งเฮิมลงไปจ้ะ ในครัวก็สิรกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้มีหม้องเก็บของ ของอิหยังก็เก็บไว้ในครัวจ้ะ เป็นเครื่องมือเป็น อันใดที่มันสิเปียกฝนเอาจ้ะ น้ำลายไหลพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บ ใส่ถาดเก่า โอ้ รสชาติ จัดจานเลยพี่น้อง กับข้าวเฮาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิ้งปลา ปาก ตำบักหุ่งจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวแลงนำกัน
มาพี่น้อง ปิ้งปลาปากกับตำส้มบักหุ่งกรีดยางหาก็แล้วนะพี่น้อง
บ่าวแอมมาทันพอดี
โอ้สวดจุ่มกุ้มเลยตำส้มมื้อนี้
กินเบิ่งนะ
ก็สุดยอดแล้วเนาะพี่น้องปิ้งปลาฮ้อนๆตัวใหญ่ๆใช่แล้ว กับตำส้มยามมื้อแลงเนาะ
บ่ได้กินโดนละ
บุ้งกับผักบุ้ง
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อพี่ลี่ ไล่ไปหาอยู่ครับพี่ลี่ ถามหาข่าวไอ้หักอยู่
ไอ้คิม เอิ้นไอ้คิมมากินตำบักหุ่ง <laughs> เราฟังออกเลยพี่น้อง
มา
เราฟังออก เราสิว่ากินโลดแม่น้องไผ
กินแล้วก็นอนรอลุ้นฝนพี่น้อง ฝนมาก็แล่นหยอดกด โอ้
คำใหญ่ๆ
เอาโลดจัดการโลด โอ้ ขี้คมๆสิเลย โอ้ เอาออกเบิดแล้วตัวนี้
ตะไคร้
โอ้ ขี้คมๆมาแอนี่จังเลยพี่น้องแซ่บแล้ว บ่ต้องใส่ข้าวหลายพี่น้อง เน้นกับ โอ้หอมมะกอกดีตัวตำส้มก็ได้
ใส่บักกอก2หน่วย แล้วก็บ่ใส่น้ำตาล
ฝีมือแม่น้องไผ่ ปิ้งปลาได้สุดยอดพี่น้องมื้อนี้ เนื้อหวานพอดี บ่แห้ง ให้คะแนนเต็ม10เลยพี่น้องมื้อนี้ ยิ้มได้แม่ว่าย่องอยู่แล้ว
ยิ้มอยู่ในใจอยู่ ผู้ใดสิบ่ดีใจเนาะมีคนย่อง <laughs>
โดนๆกินโต๊ะจังซี่นี่มันจังใดเนาะพี่น้องมัน มาแหวก็เขินๆจักหน่อย
แต่ว่าตำบักหุ่งนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
จี๊ดจ๊าดขนาด
นะ
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมที่ไปติดตามบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงนะครับโดนๆครับได้กินข้าว แลงนำกันจังซี่ก็ได้พี่น้องบางเทื่อคนละยกได้พี่น้องเพราะว่าบ่าวแอร์ก็ฟ้าวขึ้นน้ำมากก็กรีดยางเนาะ มื้อนี้ได้กรีดแต่เว้นแน่พี่น้องเพราะว่าลงน้ำไปก็ได้ขึ้นมาไวนอนหลับฝันดีสุขผู้สุขคนครับผมสุขภาพแข็งแรง มาแม่พี่น้องเฮา
นอนหลับฝันดีเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs>
ขอบคุณครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า